ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวในเขตหลังสืบทราบมีพฤติกรรมขายยาเสพติดพบของกลางเป็นยาเสพติดจึงเข้าค้นบ้านที่เกิดเหตุพบยาเสพติดวางเรียงกันบนพื้นกระเบื้องในห้องภายในบ้านเช่าเจ้าตัวรับว่านำมาเก็บไว้เพื่อนำไปวางต่อให้กับลูกค้าและยังมีของกลางยาบ้าอีกจำนวนหนึ่งในห้องของตัวเองจึงเข้าไปตรวจพบเป็นยาบ้าใส่ไว้ในลังบริเวณหน้าบ้านเบื้องต้นบอกว่ารับออเดอร์มาจากเจ้าของงานโดยสั่งให้นำมาเก็บไว้ที่บ้านเช่ารอจำหน่ายให้กับลูกค้าจำนวนยาบ้า500มัดโดยนัดหมายรับยาบ้ากันที่ริมถนนสายคลองชลประทานภายในหมู่บ้านตำบลโคกสักอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแถลงข่าวจับกุม2เจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานทางหลวงที่1เชียงใหม่กรมทางหลวงหลังเรียกรับเงินค่าเวนคืนที่ดินจากประชาชนกว่า100รายตามโครงการขยายถนนหมายเลข1359อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เบื้องต้นผู้ต้องหาปฏิเสธบอกว่าได้มาโดยเสน่หาขณะนี้มีการจ่ายเงินค่าเวนคืนให้ประชาชนไปไม่ถึง 10% อยากให้ประชาชนอีกประมาณ100รายที่อยู่ระหว่างการเจรจาค่าเวนคืนที่ดินและถูกเรียกรับเงินเข้าให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่เพื่อเป็นพยานหลักฐานในการดำเนินคดี ฝูงผึ้งหลวงที่วัดผาสุการามอำเภอวารินชำราบยกพวกรุมผึ้งป่าที่พ่อค้านำมาขายในตลาดนัดพ่อค้าแม่ค้าและชาวบ้านโดนลูกหลงเจ็บ6คนกู้ภัยเร่งนำส่งโรงพยาบาลล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วโดยพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดบอกว่าตลาดนี้เปิดมา10กว่าปีไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนผึ้งหลวงที่อยู่ในวัดไม่เคยมาทำร้ายคนแต่ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวอาจจะเป็นเพราะหวงถิ่นของผึ้งหลวงหรือไม่ต้องการให้มีการค้าขายน้ำผึ้งในบริเวณวัดตามความเชื่อของชาวบ้าน ผู้รับเหมาก่อสร้างงานโครงการก่อสร้างศูนย์กีฬาอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เข้าแจ้งความต่อพันตำรวจโทสมนึกบุญเจริญสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองสุรินทร์ให้ดำเนินคดีกับอธิการมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์พร้อมคณะกรรมการตรวจรับงานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตามโครงการก่อสร้างศูนย์กีฬาอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ในฐานความผิดร่วมกันฉ้อโกงประชาชนด้วยการทำเอกสารเบิกจ่ายเงินอันเป็นเท็จเหตุเกิดตั้งแต่ปี 2564 ปัจจุบันวงเงินความเสียหายกว่า 30 ล้านบาท ซึ่งมีผู้รับเหมาก่อสร้างจำนวน 9 รายที่เข้ามาแจ้งความ โดยนายปิยพงษ์โวสุนทรยุทธกล่าวว่ากลุ่มผู้รับเหมาทั้ง 9 รายที่มาแจ้งความให้ดำเนินคดีกับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์คณะกรรมการตรวจรับงานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อคัดค้านการเบิกจ่ายเงินให้ทั้ง2บริษัทซึ่งเป็นผู้ค้าร่วมซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นพวกตนจะไม่ได้รับเงินแม้แต่บาทเดียวจึงต้องมาแจ้งความและคัดค้านการเบิกจ่ายเงินดังกล่าว วัดโพทองนอกจังหวัดอ่างทองมีการก่อสร้างกำแพงวัดด้วยโอ่งน้ำขนาดใหญ่รอบวัดเพื่อเอาไว้เก็บน้ำใช้ยามขาดแคลน ส่วนด้านบนฝาโอ่งเป็นศาลพระภูมิเจ้าที่เรียงรายสวยงาม กำแพงโบสถ์เป็นรูปปูนปั้นสัตว์ 12 ราศี เมรุของวัดเป็นรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่บนหลังคาเมรุ ส่วนหลังคาศาลาการเปรียญของวัดและกุฏิสงฆ์มีปูนปั้นเป็นรูปยันอยู่บนหลังคา ซึ่งเป็นแนวคิดของหลวงพ่อที่จะประหยัดไม่ต้องใช้กระเบื้องในการมุงหลังคาและดูแปลกตาแถมยังแข็งแรงกว่ากระเบื้องอีกด้วย นางสาวโสภาทองวิรัตน์ยายของน้องก้าวเด็กชายวัย 6 ขวบ บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของวัดนักบุญมาโกทำหน้าที่ผู้ช่วยแม่ครัว ปกติก็จะเอาหลานชายไปทำงานด้วยทุกวัน โดยตนมารู้ว่าหลานหายไป ไปถามเด็กวัด เด็กวัดบอกว่าหลานชายไปเซเว่นกับเด็กหญิงวัย 15 ปี ที่เคยเข้าออกวัดก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะเด็กเคยเล่นกันแล้วก็พากันไปซื้อของบ่อยๆ แต่หายไปนานผิดสังเกตจึงพากันออกตามหาไม่พบ หาตามบ่อน้ำก็ไม่พบ กระทั่งเดินทางมาแจ้งความที่สภ.เมืองปทุมธานีผู้กำกับสภ.เมืองปทุมธานีสั่งการให้ชุดสืบสวนเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง พบว่าทั้งสองคนไปลงรถแล้วเดินต่อไปที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก่อนที่จะโบกรถแท็กซี่ให้ไปส่งที่เดอะมอลล์บางกะปิ เบื้องต้นเชิญคนขับแท็กซี่มาสอบปากคำให้ข้อมูลว่าจอดรถให้เด็กลงหน้าสถาบันธัญลักษณ์เพราะเด็กบอกมีเงินแค่ 30 บาท ล่าสุดก็ให้ชุดสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างต่อเนื่องและใช้เทคนิคตำรวจในการเสาะหา ทั้งนี้หากใครพบเด็กทั้งสองคนสามารถแจ้งเข้ามาได้ที่เบอร์ 0846585959 จะได้รับตัวเด็กคืนสู่อ้อมอกของครอบครัว ที่บริเวณชายหาดนาเกลือยาวไปถึงชายหาดกระทิงลายรวมระยะเวลากว่า 3.5 กิโลเมตร ชาวบ้านกว่า 100 ชีวิตแห่นำอุปกรณ์ลงไปเก็บและหาหอยกระปุกหอยตลับ ซึ่งชาวตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงหาหอยตลับและหอยกระปุก ซึ่งตนกับครอบครัวสามารถหาได้ 10 กิโลกรัม ก็จะนำไปกินเอง โดยจะนำหอยไปแช่กับน้ำเค็ม เพื่อให้หอยคลายทรายออกมา แล้วนำไปปรุงอาหาร ส่วนเมนูยอดฮิตก็คือผัดกระเพรากับนำไปลวกและจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเช่นเดียวกับคุณป้าเพนบอกว่าเดินทางมาจากเกาะโพจังหวัดชลบุรี เพื่อมาหาหอยตลับและหอยกระปุก เพื่อที่จะนำไปกินกับครอบครัวเพราะเป็นหอยที่หายากและนำไปปรุงอาหารก็อร่อยถูกปาก ส่วนเมนูที่จะทำก็คือผัดพริกเผาผัดกระเพราและลวกจิ้ม
คิดจะขายปิ้งทอดย่าง คิดถึงน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ